กัเต้นเพลินหรอลูกร่วมเตียงเลยงี้ยหนุ่มแน่นจริงอะหนูทำอะไรเต้นเพลินเลยเหรอตกเตียงเลยเหรอเนาะอะไรพี่ณรินเปิดเพลงให้แล้วค่ะไม่ต้องร้องพี่ณรินเปิดเพลงให้แล้วพร้อมไหมคะ ชอบรอยยิ้มชอบสัยซ้างแล้วเรเรีนกกระโปรงทำไมอะลูกเขาเป็นสไตล์เขาเมื่อกี้เอาลินเต้นเพลินตก,ตกเตียงการแสดงของอนุบาล หนึ่งครับสองฮ่องกูตุกมาแล้วครับไมายิ่งนี่ไหมเอาอ่ะไม่เต้นแล้วเหรอน้องก็รอตกเียงใช่ไหมตกเียงดีดังปังตกตรงไหนตรงนเจอตรงนี้เหรอจะปอกให้ไหม